สวัสดีค่ะ คลิปนี้พาทุกท่านมานั่งรถไฟด่วนพิเศษ CNR กันนะคะ นี่เป็นครั้งแรกของแอดมินนะคะ ที่เข้ามาที่สถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ต้องบอกว่ามันตื่นตาตื่นใจแล้วก็ยิ่งใหญ่อลังการจริงๆค่ะ คลิปนี้จริงๆถ่ายไว้ก่อนที่จะมีการประมูลพื้นที่เชิงพาณิชย์ของ กรุงสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์นะคะ ก็มันดูกว้างขวางแล้วก็ยิ่งใหญ่จริงๆค่ะ มันจะต้องเป็นหับการเดินทางของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อย่างแน่นอนค่ะคุณผู้ชม วันนี้ก็มากับรถด่วนพิเศษ CNR นะคะ ซึ่งจริงๆมันก็มีกระจายไปทั้งภาคเหนือภาคใต้ภาคอีสานนะคะ ถ้าขบวนรถหมายเลขเก้าจะเป็นด่วนพิเศษอุตราวิถีกรุงเทพเชียงใหม่ ขบวนหมายเลขที่สามสิบเอ็ดจะเป็นด่วนพิเศษทักษิณารัฐกรุงเทพชุมทางหาดใหญ่นะคะ หมายเลขที่สามสิบเจ็ดจะเป็นด่วนพิเศษทักษิณกรุงเทพสุไหงโกลก หมายเลขที่ยี่สิบสามจะเป็นด่วนพิเศษอีสานวัฒนากรุงเทพอุบลราชธานี และสุดท้ายขบวนที่ยี่สิบห้าด่วนพิเศษอีสานมรรคากรุงเทพหนองคาย ความพิเศษของขบวนรถด่วนพิเศษ CNR นะคะ ก็คือรถ CNR เนี่ยจะใหม่กว่า แล้วก็เงียบกว่า เพราะว่าไม่มีเครื่องปั่นไฟอยู่ใต้รถนะคะ แล้วก็มีจอทีวีที่สามารถดูข้อมูลของรถได้ว่าตอนนี้อยู่ที่ไหน อุณหภูมิเท่าไหร่ อะไรประมาณนี้นะคะ และที่สำคัญค่าธรรมเนียมแพงกว่ารถเก่าประมาณสองร้อยบาทค่ะ หลังจากที่จองตั๋วผ่าน D-Ticket ของการรถไฟแล้วนะคะ พอถึงเวลาเราเดินทางก็จะมีที่นั่งให้เราไปนั่งรอนะคะ แล้วเขาก็จะบอกว่าให้เราไปขึ้นที่ชานชาลาเท่าไหร่ค่ะ ตอนนี้เราก็ขึ้นบันไดเลื่อนเพื่อที่จะไปขึ้นขบวนรถที่เราจะนั่งไปแล้วนะคะ เราจะเดินทางไปกับขบวนรถด่วน CNR กรุงเทพหนองคายหรือว่าอีสานมรรคานะคะ ตอนนี้ก็ขึ้นบันไดเลื่อนค่อนข้างสูงทีเดียวค่ะ ตอนที่นั่งรออยู่นะคะ ก็จะได้ยินเสียงรถไฟที่วิ่งอยู่บนชั้นสองเยอะแยะเลยค่ะ ถ้าสังเกตให้ดีนะคะ นี่จะเป็นชานชาลาสูง รถไฟก็จะเทียบรออยู่แล้ว และต้องบอกอย่างหนึ่งว่ารถไฟค่อนข้างตรงเวลามากนะคะสำหรับขบวนนี้ มาเห็นกันชัดๆตอนนี้นะคะว่าจริงๆชานชาลาสูงมันมีประโยชน์มากๆค่ะคุณผู้ชม ถ้าจะดูจากคนที่ต้องใช้รถเข็นหรือว่าผู้สูงอายุก็เข้าไปในตัวรถไฟได้สะดวกมากกว่าชานชาลาต่ำจริงๆค่ะ ระหว่างที่เดินไปก็แอบมองเข้าไปในขบวนรถนะคะ ก็จะเห็นความหรูหรา คือมันดูดีมากจริงๆค่ะ แอดมินว่ามันเป็นรถที่พิเศษจริงๆนะคะ ซึ่งเขาบอกว่ารถด่วนพิเศษ CNR เนี่ย เริ่มใช้งานกันจริงๆในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ จะสังเกตว่าเบาะจะเป็นสีแดงนะคะ นี่คือเอกลักษณ์ของรถด่วนพิเศษ CNR ค่ะ อ๋อ และใครที่สงสัยว่าจริงๆรถไฟเนี่ยเขาเรียกเป็นคันหรือเป็นตู้ สังเกตป้ายสีเหลืองดีๆนะคะ เขาเรียกว่าเป็นคันค่ะคุณผู้ชม นี่ก็มาถึงตู้ที่เราจองไว้แล้วนะคะ ซึ่งก็เป็นตู้พิเศษสำหรับสุภาพสตรีค่ะ ที่นอนก็ถูกปูไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เจ้าหน้าที่ที่ดูแลตู้นี้ก็จะเป็นสุภาพสตรีทั้งหมดนะคะ เมื่อรู้ที่นั่งที่นอนกันแล้วก็จับจองแล้วก็จัดกระเป๋าวางกระเป๋าไว้ใต้ที่นอนได้เลยค่ะ พี่ๆเขาก็จะมาคอยดูแลความเรียบร้อยให้แบบนี้นะคะ ส่วนที่นอนก็จะมีหมอนมีผ้าห่มให้นะคะ ซึ่งจะบอกว่าผ้าห่มนี่ค่อนข้างบางมาก แล้วก็เขาเปิดแอร์เย็นมากๆค่ะ แล้วก็จะมีไฟตรงหัวเตียงให้ด้วยนะคะ เวลาที่เราปิดม่านหรือว่าอยากจะเล่นมือถือ ก็สามารถเปิดใช้ไฟตรงนี้ได้นะคะ อ้าว ส่วนตั๋วรถไฟนะคะ แอดมินปริ้นมาจาก เว็บไซต์ของ D-Ticket เลย โดยไม่ต้องไปเอาตั๋วมาจากหน้าสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์อีกทีนะคะ ซึ่งก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code แล้วนายตรวจตั๋วเขาก็จะมาตรวจตั๋วอีกครั้งหนึ่งนะคะ หลังจากที่รถไฟเริ่มออกเดินทางไปสักพักนะคะ ซึ่งก็จะมีเจ้าหน้าที่ผู้หญิงมาประกบด้วยค่ะ จริงๆแล้วที่เลือกตู้พิเศษเป็นสุภาพสตรีก็ไม่ได้กลัวอะไรมากมายนะคะ แต่ว่ากลัวเสียงกรนมากกว่าค่ะ นี่ก็คือน้ำที่การรถไฟเขาก็แจกไปนะคะ เวลาที่นอนเขาก็จะคลุมผ้าให้แบบนี้นะคะ เดี๋ยวลองเข้าไปดูห้องน้ำของตู้รถไฟด่วนพิเศษ CNR กันค่ะ ห้องน้ำก็สะดวกสบายนะคะ ถึงว่าจะแคบไปหน่อยก็เป็นปกติของห้องน้ำบนรถไฟค่ะคุณผู้ชม แล้วก็จะโครงเครงนิดนึงนะคะ ซึ่งใครที่จะเข้าห้องน้ำเวลาดึกๆก็ไม่ต้องกลัวนะคะ เพราะว่าไฟเขาเปิดส่องสว่างอยู่ตลอดทั้งคืนค่ะ รถด่วนพิเศษขบวนนี้ออกประมาณเวลาสองทุ่มนะคะ ซึ่งจะถึงจุดหมายปลายทางของเราประมาณตีห้าครึ่งนะคะ จะบอกว่าตลอดทั้งคืนสำหรับคนที่หลับยากแบบแอดมินก็อาจจะหลับไม่ลงค่ะ เพราะว่ารถไฟจะโครงเครงแล้วก็เขาค่อนข้างที่จะเปิดแอร์เย็นมากๆเลยนะคะ แล้วผ้าห่มก็ผืนบางด้วยค่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ ถือว่าเป็นประสบการณ์อีกอย่างหนึ่งที่เราจะได้รับนะคะสำหรับการนั่งรถไฟ อย่างน้อยก็ปลอดภัย แล้วก็สะดวกด้วยค่ะ โดยที่เราไม่ต้องไปรอสแกนกระเป๋า ไม่ต้องไปเช็คอินล่วงหน้านะคะ ใกล้ถึงสถานีแล้วก็จะมีประกาศของทางรถไฟนะคะ เราก็จัดแจงสัมภาระให้เรียบร้อย แล้วก็ไปยืนรอที่หน้าประตูได้เลยค่ะ รอสักครู่นะคะ รอให้รถไฟจอดสนิทก่อนค่ะ แล้วเราค่อยก้าวลงไปค่ะ จะเห็นได้ว่านะคะ รถไฟที่ท่านกำลังเห็นอยู่นี้เป็นชานชาลาต่ำค่ะ ซึ่งถ้าชานชาลาต่ำเวลารถไฟจอดเราก็จะเห็นด้านล่างของรถไฟ ก็อาจจะไม่สะดวกสำหรับผู้สูงอายุหรือว่ามีสัมภาระหนักนะคะ ชมภายในรถไฟแล้วนะคะ เรามาชมภายนอกตัวรถไฟกันบ้างค่ะ อย่างที่ท่านเห็นอยู่นะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นหัวลากรถไฟอุลตร้าแมนค่ะ และภายนอกของตัวรถไฟก็ดูดีไม่แพ้กันกับภายในนะคะ คุณผู้ชม ท่านใดที่อยากจะมาเปิดประสบการณ์การนั่งรถไฟหรือว่าการนอนรถไฟ อันนี้เป็นรถไฟชั้นสองนะคะ ที่เราจองมาราคาอยู่ที่ เก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาท เป็นเตียงล่างค่ะ ถ้าเตียงบนราคาจะอยู่ที่ เก้าร้อยสี่สิบเอ็ด บาท สามารถจองผ่าน D-Ticket ของการรถไฟได้ ซึ่งก็จองล่วงหน้าได้ถึง สามสิบ วันค่ะ ใครที่เคยมีประสบการณ์การนั่งตู้ชั้นหนึ่งหรือว่านั่งรถไฟขบวนอื่นๆ ก็อย่าลืมมาคอมเมนต์เล่าสู่กันฟังบ้างนะคะ หรือถ้าท่านชอบคลิปนี้และเห็นว่ามีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Nimda Variety ด้วยนะคะ และถ้าหากว่าท่านไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆสาระดีๆจากช่องของเรา ก็สามารถกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ได้เลย ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและให้กำลังใจกันเสมอมา หวังว่าเราคงจะเจอกันคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ